ด็อกเตอร์คะ
เป็นไงคะ
หนูหิวจังเลยค่ะ มันหอมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าอยากจะหยุดทำรายการแล้วไปบอกมะม่วงกินเดี๋ยวนี้ค่ะด็อกเตอร์
เอาเตรียมข้าวเหนียวไว้หรือยัง
เดี๋ยวต้องรีบไปซื้อค่ะดรคะแต่คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจค่ะเจ้ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็เทคนิคต่างๆในวันนี้คุณผู้ชมอยากพูดคุยกับเราค่ะสามารถส่ง SMS มาได้เลยค่ะพูดคุยกันเลยค่ะที่ 4689110 นะคะดรกับมิ้งนะคะก็จะรอคอยคุณผู้ชมค่ะว่าอยากจะพูดคุยอะไรกับเราอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับมะม่วงเดี๋ยวตอบให้แน่นอนค่ะหรือ รีบค่ะอยากฝากคำถามอยากรู้ส่งอีเมลมาได้นะคะที่ news@kstation.tv นะคะเราก็จะรีบปริ้นออกมาอ่านแล้วก็มาช่วยตอบคำถามให้คุณผู้ชมค่ะหรืออยากโทรศัพท์มาก็ได้ค่ะที่ 029677014 ยังไงก็ตอบคำถามให้แน่ๆค่ะดรคะมะม่วงหอมมากแล้วก็อยากรู้เหลือเกินว่าไอ้คาถาพาราฟิล์มอะไรของดรเนี่ยค่ะ มันต้องมีปัจจัยอะไรหรือเปล่าคะเพื่อให้คาถาเนี้ยสมบูรณ์
ปัจจัยแรกคือ ตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงเทคนิคการเปลี่ยนยอดมะม่วงเพื่อให้ได้มาเป็นน้ำ
ค่ะ อืม
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองอย่างที่เห็นนี้
ค่ะ
ที่ผู้ชมเห็นตรงนี้นะคะเป็น
อืม
เกรดส่งออก ไปรัสเซีย
อืม ค่ะ
นะคะซึ่งกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้เนี่ยมันผ่านขั้นตอนการดูแลมาตั้งแต่ก้าวที่1นะคะไม่ใช่ว่าพอเราเริ่ม
อืม
เห็นเขาติดผลแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูแลอันนี้ไม่ทันละนี่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆเริ่มต้นมาตั้งแต่ขบวนการเปลี่ยนพันธุ์หมายความว่า
ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้พวกเราปลูกน้ำดอกไม้เบอร์ 4กันเยอะ
ค่ะ
แล้วช่วงหลังตลาดปรับเปลี่ยนไปเป็น
อืม
น้ำดอกไม้สีทองมากขึ้นเพราะว่า
อืม
เจ้าน้ำดอกไม้สีทองตัวนี้เนี่ยเขาทนขนส่งมากกว่าเบอร์ 4แล้วที่สำคัญสีเขาจะผ่องทองเป็นยองใยมากกว่าเบอร์4 ค่ะแล้วอีกข้อหนึ่งคือทนต่อโรคแอนแทรคโนสก็คือโรคจุดดำๆที่ผิวเนี่ยมากกว่าน้ำดอกไม้เบอร์4ค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ ของ ค่ะ อืม อ๋อ อืม
หลายคนเริ่มหันมาเปลี่ยนพันธุ์
ค่ะ
นี้มันมีคำถามว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้การเปลี่ยนยอดเพื่อเปลี่ยนสายพันธุ์เนี่ยมันมีโอกาส สำเร็จมากขึ้นหมายความว่าเปลี่ยนแล้วมีโอกาสติดแล้วก็ออกมาเป็นยอดใหม่
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เทปพันธุ์ซึ่งเป็นเทปปกติที่ใช้ในการเปลี่ยนยอดแต่หากว่าเราหวังผลคือเล็งผลเลิศเลยว่าถ้าทำแล้วอย่างน้อย
อ๋อ อืม
8-90% ต้องติด เทคนิคอย่างหนึ่งที่ช่วยได้คือการใช้พาราฟิล์มเข้ามาทดแทน
อืม
เทปในบางส่วน
อ๋อ ก็ถ้าใช้เจ้าเทปเนี่ยปกติก็อาจจะไม่ได้ผลดีนะแต่ถ้ามีพาราฟิล์มอาจจะได้ผลดีมากกว่าเพิ่มขึ้น
ใช่เนื่องจากว่าเทปเนี่ยเป็นวัสดุที่ใสแต่ว่าไม่มีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเมื่อ
อืม ค่ะ อืม
รัดไปแล้วในช่วงรอยต่อของแผลเนี่ย เราซึ่งเป็นเจ้าของต้องเดินสำรวจแล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์
อืม ค่ะ
กรีดข้างๆกรีดตรงเทปเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อให้ยอดของมะม่วงแตกออกมา
อืม
อันนี้หากว่าสวนเป็นหลายสิบไร่หลายร้อยไร่เนี่ยเราไม่มีปัญญาที่จะเดินสำรวจได้ครบทุกแปลง
อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนที่ตกหล่น พอตกหล่นปั๊บส่วนที่เราทำตรงนั้นเท่ากับว่าเสียไปเลย
อื
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมถึงแนะนำให้ใช้พาราฟิล์มเนื่องจากว่าพาราฟิล์มมีคุณสมบัติคือคล้ายๆเป็นฟิล์มปกติเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่ามันมีความขุ่นและมันมีความยืดหยุ่นสูงเพราะฉะนั้น
ม ค่ะ ค่ะ อืม
ตามะม่วงโดยธรรมชาติสามารถที่จะแทงออกมาได้โดยที่เราไม่ต้องช่วยเปิดมากนักหรืออาจจะไม่ต้องช่วยเปิดเลยในกรณีที่ทุกอย่างสมบูรณ์
ค่ะ อืม ค่ะ
ตาที่นำมาใช้สมบูรณ์เทคนิคการพันถูกต้องมันก็จะแทงออกมาในจังหวะที่เขาพร้อม
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มีข้อดียังไงก็คือมันไม่จำเป็นต้อง ไปเดินสำรวจมากมายนักบางทีตกหล่น
อ๋อ
ตรงนั้นหย่อมนั้นอีก20ต้นยังไม่ได้ไป
กรีด
กรีดเพิ่ม
อืม
ก็ไม่เป็นไรเขาสามารถที่จะแทงออกมาได้โดยธรรมชาติ
ค่ะ อ๋อ ก็เรียกว่าช่วยลดกำลังแรงคนไปได้
แน่นอนแต่ที่สำคัญที่สุดเลยซึ่งหลายคนอาจจะคิดไม่ถึง
ค่ะ
คือลดต้นทุนเรื่องเวลา
อืม
เพราะว่าเวลาเนี่ยมีค่ามากกว่าอย่างอื่น
ค่ะ
เนื่องจากว่าสมมุติว่าผ่านพ้นช่วงนี้ไปแล้วแล้วไปเจออากาศร้อนหรือเจออากาศหนาวมันทำซ่อมใหม่ไม่ได้มันไม่เหมาะ
อืม
ทำไปก็ไม่คุ้มค่าตรงนี้แหละคือจุดที่อยากจะให้พิจารณา
จริงด้วย
หากว่าเราทำแล้วหวังผลได้
อืม
สูงกว่าเดิม
ค่ะ
ก็จะเกิดความคุ้มค่า
โอ้ก็เรียกได้ว่าพาราฟิล์มเนี่ยนะคะนอกจากจะช่วยให้ประหยัดแรงคนและยังประหยัดเวลาด้วย
เป็นส่วนที่ช่วยได้มากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้น
อื ม
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงวิธีการในการ ทำตั้งแต่ขั้นแรกจนกระทั่งแทงยอดออกมาได้เนี่ย
ค่ะ อืม
ตรงนั้นเราจะคุยกันในเบรก2แต่เบรกแรกเนี่ยเราจะคุยกันว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ส่งเสริมให้การ
อืม อืม
เสียบยอดโดยใช้พาราฟิล์มเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ
ค่ะ อืม
ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
อืม
หมายความว่าจะต้องเป็นสภาพอากาศที่ ไม่ร้อนเกินไปในขณะที่เราเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนยอดและก็ไม่หนาวเกินไป
ค่ะ อ๋อ อืม
เพราะว่าหากร้อนเกินไปน้ำในดินมีน้อยดูดขึ้นมาไม่ทันไอ้ตรงรอยแผลก็จะ แห้ง
แห้ง
เมื่อแห้งโอกาสติด ก็มีน้อยเราก็จะเสียโอกาสเพราะฉะนั้นในช่วงแล้งจัดๆเมษาพฤษภาเนี่ยอย่าไปทำ
จริง ค่ะ
นะคะ รอจนกระทั่งสภาพอากาศ เย็นๆแต่ไม่ถึงกับหนาวเย็นเพราะว่าหากหนาวเย็นเสียบไปแล้วมันก็จะจึ๋งอยู่อย่างนั้น
อืม อืมจริงด้วย
คือมันไม่ไปไหนเลยมันไม่สะทกสะท้านเดี๋ยวไม่เป็นไรรออากาศอุ่นแล้วค่อยแทงยอดออกมาซึ่งมันจะใช้เวลามากเกินไปเราก็จะเสียเวลาเพราะเวลาเป็นของมีค่าถูกไหมคะ
อืม จริงด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณสักมิถุนากรกฎาซึ่งจะเป็นช่วงที่เหมาะ ในการเสียบยอดเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
สภาพอากาศมีความสำคัญมากต้องคำนึงถึงตรงนี้
อืม
นะคะอันนี้คือข้อแรกนะคะเทคนิคข้อ2ก็คือยอดมะม่วงของสายพันธุ์น้ำดอกไม้เนี่ย
อืม
ที่จะนำมาใช้เนี่ยจะต้องเป็นยอดที่มีความสมบูรณ์
ค่ะ อืมแล้วจะรู้ได้ยังไงคะด็อกเตอร์ว่าอันไหนสมบูรณ์
เพราะว่า แน่นอนตรงนี้หากว่าเป็นยอดที่อ่อนเกินไป
ค่ะ
ก็โอกาสเสียบยอดติดเนี่ยมันจะมีน้อยเพราะว่าตัวเนื้อไม้มันยังไม่มากเท่าไหร่
อืม อืม
หรือแก่หงำเหงือกเลย
อืม
โอกาส
ก็จะไม่ออกอีกใช่ไหมคะ
มันจะติดยากเนื่องจากว่า
อืม
ตัวเนื้อไม้ของมันเนี่ยอาจจะแก่ เกินไปแล้วก็ไม่เหมาะกันเวลาทาบกันแล้วอาจจะไม่ค่อยสนิทเพราะฉะนั้นยอดที่เหมาะสมจะต้องเป็นยอดที่ไม่แก่หรืออ่อนเกินไปแล้วก็
อืม ค่ะ
ที่ปลายยอดเนี่ยมันเหมือนจะมีตุ่มเป็นตาเล็กๆยังไม่ทันแทงออกมาแต่เหมือนกับว่าเป่งเต็มที่แล้วใกล้จะแทงออกมา
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็สภาพสมบูรณ์ดูแข็งดูตึงไม่เหี่ยว
อืม อืม
นั่นคือลักษณะยอดที่ดีที่ใช้ในการเปลี่ยนยอด
ค่ะ โอ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
้
แข็งตึงอย่างเดียวไม่ได้นะ
อ้าว
เหมือนกับคนน่ะจะแข็งจะเต่งจะตึงอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องไม่เป็นโรคด้วย
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าหาก่ว่าเป็นโรคแล้วก็สมมุติว่ามีเชื้อราติดเข้ามาเต็มเลยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสว่าเมื่อแทงยอดออกมาแล้ว
ใช อืม
มันอาจจะ
แพร่กระจายเชื้อด้วยไหมคะ
แห้ง ไม่หรอกมันจะแห้งเหี่ยวไปเลยเพราะฉะนั้นสองปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยที่อยากจะให้คำนึงถึงมากๆคือหนึ่งสภาพอากาศต้องเหมาะสม
อ๋อ ค่ะ
สอง ความสมบูรณ์ของยอด ต้องไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป
ค่ะ
เต่งตึง แข็ง เขียว
อืม
มีตาตุ่มพร้อมที่จะแทงออกมา
อืม
แล้วก็จะต้องไม่มีโรคติดอยู่ หากว่าน้องนิ้งไปขโมย
อืม
ยอดจากใครเข้ามาแล้วจำเป็นต้องเอายอดนั้นมาใช้จริงๆแล้วมันมีโรคแอนแทรคโนส
อืม ค่ะ
ดำเป็นปื้นติดอยู่เนี่ย
อืม อ่าฮะ
น้องนิ้งว่าน้องนิ้งจะเอาขโมยมาฝากพี่ได้ไหม
ไม่ค่ะ
จริงๆมันพอมีโอกาสอยู่หากว่าเราจำเป็นต้องขโมยมาจริงๆนะ
อ้า จริงเหรอคะจะดีเหรอ
คือ แช่ในน้ำยากันเชื้อรา
อ๋อมันจะช่วยใช่ไหมคะ
มันจะช่วยลด ตัวเชื้อราที่มันเกาะติดมาได้มากขึ้น
อืม
แล้วก็ผึ่งให้มันพอหมาดๆแล้วก็ค่อยห่อ
อืม
ใช้ กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อแล้วก็ พรมน้ำนิดๆพอให้ชื้นๆแล้วก็ขโมยกลับมาฝากพี่
ค่ะ โอเคค่ะหนูรู้วิธีแล้วถ้าท่านเกษตรกรท่านใดที่ปลูกมะม่วงระวังมิงนะคะมิงจะไปขโมยตายอดของท่านเกษตรกรค่ะระวังตัวค่ะ
ระวังเดี๋ยวจะโดนปืนของเกษตรกร
ว้าย ปืนใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะน้องมิ้งลืมเลยค่ะเพราะว่าเมื่อตอนเข้ารายการเนี่ยน้องมิ้งแอบเห็นอุปกรณ์ลับของด็อกเตอร์ค่ะด็อกเตอร์แบบเดินมาดูแลอย่างดีแถมเมื่อกี้โดนพี่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยเรียกตรวจด้วยค่ะเพราะว่าด็อกเตอร์อะต้องเอาของที่มันเป็นอาวุธมาแน่ๆเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเราต้องมาดูกันค่ะว่าด็อกเตอร์เนี่ยเอาอาวุธร้ายแรงอะไรมาขู่น้องมิ้งและถึงขั้นจะต้องให้พี่ผู้รักษาความปลอดภัยเนี่ยต้องเรียกตัวมาตรวจเดี๋ยวสักครู่ติดตามชมกันค่ะ